สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ Honda Civic RS นะครับนี่เป็นตัวท็อปนะฮะถามกันมาเยอะสนใจกันมากที่สุดก็คือรุ่นท็อปเดี๋ยวไปดูครับว่าอัตราเร่งของเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบ นั้นมันมีประสิทธิภาพขนาดไหน วัดหาอัตราเร่งด้วย Q-Star ตัวนี้นะครับซึ่งวัดจาก GPS นะครับอัตราเร่งของเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบที่มีแรงม้ามากกว่าเดิม 5 แรงม้าและแรงบิดสูงขึ้น 20 นิวตันเมตรเดี๋ยวไปดูกันครับว่า Q-Star นั้นจะวัดออกมาตัวเลขที่เท่าไหร่ รวมถึงตัวนี้ฮะเดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าเรา วัดบูสต์ของเครื่องยนต์นั้น ออกมาที่เท่าไหร่วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูครับว่าอัตราเร่งแซง 80 ถึง 120 0 ถึง 100 และเวลา quarter mile นั้นกี่วินาที เป็นอัตราเร่งแซง
80
80 ถึง 120 นะครับ อัตราเร่งดีมาก
5.893
ผมบอกว่าอัตราเร่งดีมากๆเลยนะครับนี่เราอยู่ใน
ดีขึ้น
normal mode นะครับซึ่งมีโหมด eco นะครับ โหมด normal แล้วก็โหมด sport 80 ถึง 160 ในโหมด sport นะครับ มา โอ้โห ช่วงล่างดูดซับแรงกระแทกได้ดี
90 94
เดี๋ยวมาดูว่า402 เมตรเนี่ยความเร็วที่เท่าไหร่ ถึงยังวะ
ยัง โอเคถึงแล้ว
<laughs> เชี่ยตอนเร่งแม่งดีมากไอ้เหี้ยเร็วยิ่งหาย ไอ้สัตว์
ไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวให้นะ นี่ 200แล้วนะครับ202ฮะ203เป็นเนิน
ขนาดนี้ช่วงล่างก็เริ่มมีนะว่าไอ้ที่บอกว่านุ่มหนึบเนี่ยพอความเร็วสูงๆเนี่ยมันก็เริ่มที่จะแบบ
ก็เป็น
มีย้วยๆบ้างโยนๆบ้างเล็กๆแต่พวงมาลัยเนี่ยคุณต้องใช้การควบคุมที่มีทักษะสูงๆเลย
อ่าฮะ
นะครับอันนี้ก็ถือว่า เฮ้ยมันขับดีเว้ย
200สบายเดิมๆ 200
สบายสบาย ได้อยู่ได้อยู่
อ่า
เดิมๆขับไปเลยนอกจากความสนุกสนานที่ Honda Civic ใหม่ตัวนี้มีให้กับการขับขี่มีให้กับคนที่ เป็นสาวกสาย H นะ ผมว่า มันได้เรื่องของระบบการขับขี่เช่น Skipping Lane ป้องกันรถออกนอกเลนนี่นะเลยลองดูนะผมไม่จับผมเห็นไหมเห็นไหมมันเตือนออกมาปุ๊บกลับเข้ามา เห็นไหมฮะ เหยียบนี่ต่อไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว ต่อไปไม่ต้องถือพวงมาลัย ใส่ Cruise Control นะครับที่เป็น Adaptive Cruise Control ตั้งระยะห่างกับคันหน้านะครับแล้วก็ มีโหมดนี้อีกอันหนึ่งนะป้องกันรถออกนอกเลนแต่ถ้าไม่ให้มันมีคุณต้องทำอย่างนี้ครับถ้าเราจะเปลี่ยนเลนแล้ว ระบบนี้ให้มันรู้ก็คือเปิดไฟเลี้ยว ปั๊บ นะเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ รถจะรู้เลยแล้วดูที่หน้าจอที่หน้าปัดเห็นไหมฮะรถ กราฟิกมีไฟเลี้ยวด้วย นี่ มีไฟเลี้ยวขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีเปิดไฟเลี้ยวขวาเปลี่ยนเลน ปุ๊บระบบนี้จะไม่มีการเตือนเพราะว่ารถมันรู้แล้ว ว่าเราจะเปลี่ยนเลนไปทางขวาไปไงมีไฟเลี้ยวขึ้นนะครับเก็บเสียงลมเสียงเครื่องยนต์เงียบใช้ได้ห้องโดยสารเงียบใช้ได้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยช่วงล่างทำงานร่วมกันดีมากๆพวงมาลัยนุ่มพวงมาลัยจะดูแบบ เฮ้ยใช้ได้แต่พอความเร็วสูงๆเนี่ยต้องใช้ทักษะในการควบคุมเพิ่มนะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับสำหรับพวงมาลัยนะในความเร็วสูงๆแต่ถ้าความเร็วธรรมดานั้นสิวๆนะครับภาพ จากบนถนนจริงนะครับที่มีรถตอนนี้เราอยู่ในเลนเนี่ยรถคันนี้จะถูกจับไว้ละถูกเซ็นเซอร์ของรถจับส่วนด้านขวาเนี่ยมีรถวิ่งไป มีรถวิ่งไปบนถนนจริงก็มีรถวิ่งไปจริงๆนะฮะด้านซ้ายถ้าไปถึงก็มีรถวิ่งมีรถตัดเปลี่ยนเลนเข้ามากราฟิกก็จะขึ้นมานะครับ รวมถึงเหยียบเบรกแต่ผมเหยียบเบรกปุ๊บอย่างเงี้ยเห็นไฟเบรกขึ้นไหมฮะ
เออ
การทำงานเนี่ยก็คือ Adaptive Cruise Control ที่ความเร็ว100ตั้งระยะห่างของรถไว้ ใกล้สุด มีจับใกล้จับไกลได้นะ ตอนนี้รถรู้แล้วเจอรถคันหน้าแล้ว เจอรถคันหน้าแล้วเบรกเลยชะลอเบรกเลยเพราะว่าคันหน้าวิ่งช้า นะครับ แอร์เป็นออโต้แยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับ ทิศทางของแอร์ ขึ้นลง ซ้ายขวา ถือว่า ก็ไม่ได้ใหม่หรอกแต่ว่าผมว่ามันดูคลาสสิก
คลาสสิก คลาสสิก
แล้วก็สวยดี
ใช่
นะครับ
ไวเลสชาร์จ
Wireless Charger นะครับมี Wireless Charger มี Power Outlet นะครับมีเบรกไฟฟ้ามีโหมดเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนจากโหมดสปอร์ตเป็นโหมด Econ มั่ง เรียกว่าออกมายิ่งยิ่งยิ่งดีนะ
ใช่
ยิ่งทำยิ่งดี นะครับเมื่อเวลาเราจะเปลี่ยนเลนเพื่อแบบเอ้ย รถมันไม่รู้ว่าเราออกนอกเลนหรือเราจะเปลี่ยนเลนมันก็จะมีโชว์แต่ถ้าเราไม่ให้มันขึ้นเราเปิดไฟเลี้ยวพัวนี่ครับ อันนี้ก็พอเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บลดจุดบอดของรถไปด้วยนะครับเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าขับก็แล้วกันผมเชื่อว่ามีแฟนคลับอยู่แล้วนะสำหรับ Civic ใหม่ตัวนี้มีแฟนคลับมีคนสนใจมากมายนะครับแต่วันนี้ก็มาลองขับแล้วก็มีอัตราเร่งที่วัด จากเครื่องมือที่ได้มาตรฐานของ Q-Star จับจาก GPS นะ
อ่า
ความเร็วหน้าจอของรถกับ GPS นั้นไม่เท่ากัน
นิดนึง
นะครับอาจจะ
อันนี้อย่างอันนี้เดี๋ยวพี่ลองค้าง100ครับ พี่โจค้าง 100
100 ไม่ผมนี่เลยผมใส่นี่เลย
อ่าค้าง 100
เนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่101ลองดูที่
อ่า
หน้า G
ที่ GPS อยู่96
กว่าของดาวเทียมนิดนึงแต่ว่า
ทาง ดาวเทียมแล้วก็ OB ไออะไรนะ OBD
OBD นะครับแล้วก็ Q-Star ที่วัดจากดาวเทียม
อ่า
OBD วัดจากรถแล้วก็หน้าจอซึ่งแตกต่างกันเล็กน้อยแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับช่วงล่างดี
เล็กน้อย ครับ
รอแรงมันเลยคันนี้
ครับ
นะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.